เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติจึงต้องมาฝึกใจ มาทำใจเพราะใจเราเนี่ยสำคัญ คนเราเนี่ยมันมาจากใจเขาเรียกไอ้คนเนี่ยใจร้าย เขาจะด่าใจไม่ด่าคนหรอก ไอ้คนนี้ใจร้ายเขาด่าใจ ไอ้คนนี้ใจร้ายใจอำมหิต หยาบช้าสามานด่าใจ ไอ้คนนี้มันขี้โกงมันใจมันโกง ไอ้คนนี้มันขี้โกรธใจมันโกรธ ไอ้คนนี้มันขี้ลัก ไอ้คนนี้แย่มากใจไม่ดีเลย แต่ว่าคนใจดีคนนี้ใจดี คนนี้ใจดีจังเลย ใจดีนิสัยดี คนนี้ไม่ใจไม่เคยเป็นคนไม่โกรธ เป็นคนมีคุณธรรมเป็นคนมีเมตตานี่มาจากใจทั้งหมด คนนี้จิตใจเขาดีเขาเยือกเย็นมาจากใจทั้งหมด แสดงว่าคนดีนี่มาจากใจคนไม่ดีก็มาจากใจ เราต้องแสวงหาคนที่ใจเรา แก้ไขคนที่ใจเราสร้างสรรค์คนที่ใจเรา แล้วจะได้ศีลธรรมจะได้ความสุขเจริญที่ใจเรา แต่วันนี้สงบใจจัง แสดงว่าใจสงบ วันนี้สบายใจจัง วันนี้กลุ้มใจจัง เจ็บใจจัง เล่าร้อนใจจังเนี่ยมันใจทั้งนั้นเลย ไม่ได้มาจากไหนเลยคนเราที่ดิ้นรนทุกวันเนี่ยไปทั่วโลกก็ไปนี่แหละ ไปหาใจสบาย ไปหากินโน่นไปหาเที่ยวนี่ไปหาใจสงบไปหาใจสบาย แต่ไม่เคยเจอใจสบายเพราะใจไม่สงบ กินแล้วก็ยังไม่อิ่มก็อยากกินต่อเที่ยวแล้วก็อยากเที่ยวต่อ เพราะใจมันไม่สงบมันก็อยากไปก็มันเรื่อยไป ได้เท่าไรมันก็ไม่หยุดได้เท่าไรก็ยังไม่พอเพราะใจมันไม่สงบ ที่หยุดที่พอที่สบายเพราะใจมันว่างใจมันสงบเพราะทำสมาธิเป็น เกิดปัญญาขึ้นมาจึงแก้ใจตัวเองได้
จำเป็นหรือยังที่เราจะต้องชวนโลกใบนี้มาให้เป็นผู้ให้กันทุกคน จะไม่คิดร้ายกับคนอื่น และอยู่ที่ไหนจะไม่สร้างความอันตรายให้กับคนอื่นจะไม่สร้างความทุกข์ให้คนอื่น จะไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเบียดเบียนคนอื่นก็คือคนที่อยู่ที่ไหนเราจะไม่เบียดเบียนอื่นคือไม่ทำให้เราใครโกรธเรา ไม่ทำให้ใครเกลียดเราหรือไม่ทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจเพราะเรา เราจะทำยังไงที่เราจะไม่ให้ใครโกรธเราเลยเนี่ยทำยากนะ ทำไงเราจะไม่ให้ใครโกรธไม่ใครด่าใครว่าเลยจะไม่มีใคร คนที่อยู่ใกล้เราจะไม่ให้ใครเป็นทุกข์เพราะเราเลยเนี่ยเราเป็นคนที่แก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ย และทำยังไง เมื่อไม่ให้คนอื่นเกลียดเราโกรธเรา และทำยังไงเราจะไม่โกรธคนอื่น ทำไงเราจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อิจฉาไม่อยากด่าอยากว่าใครทำยังไงใจดวงนี้เราจะไม่เกลียดใครจะไม่โกรธใคร ถ้าโกรธคนโน้นคนนี้ก็เรียกว่าเบียดเบียนตัวเรา นะ ถ้าเราโกรธคนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีด่าว่าเขาวันยังค่ำ เช่งชักกระดูกใครทำอะไรไม่ถูกใจก็โกรธเกลียดเอาใจตัวเองไปใหญ่ทั้งวันอย่างเงี้ยเราเป็นคนขี้โกรธเป็นคนพยาบาทนี่เรียกว่าเบียดเบียนตัวเองพุทธเจ้าเราบอก อย่าเบียดเบียนตัวเองและอย่าเบียดเบียนคนอื่นก็คือจิตที่เราไม่ดีนี่เอง ทำยากไหม ที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นเขาบอกบางคนบอกไม่เคยมีบาปเลยไม่เคยทำกรรมบาปเลย บอกฉันทำแต่ความดีใช่เขาเรียนหนังสือทำมาหากินจริงแต่ว่าจิตของเขานั้นยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ คนที่อยู่ใกล้เขายังโกรธเกลียดเขาอยู่บางทีเขาเองเขาอาจจะโกรธเกลียดคนที่อยู่ใกล้ตัวเองอยู่ ยังไม่สบายใจ ก็แสดงว่าเบียดเบียนตัวเองอยู่ และ เบียดเบียนคนอื่นอีกด้วย เราไปด่าว่าเขาเนี่ยเขาเบียดเบียนคนอื่น แต่ถ้าเราโกรธไม่สบายใจคุณแค่เครียดแค้นอยู่เรื่องนี้ก็เรียกว่าเบียดเบียนตัวเองให้ทุกข์ทรมานใจ ใครจะไม่เบียดเบียนตัวเองแต่คนอื่นมีมั้งไหมในโลกนี้ไม่มีเลย แต่คนทุกวันนี่เบียดเบียนตัวเองทั้งนั้น เบียดเบียนคนอื่นทั้งนั้นจะมากหรือน้อยต้องทำที่นั่งอยู่ที่นี่มันทุกคนเนี่ยนะ ทำเพราะรู้บ้างทำเพราะไม่รู้บ้าง ทำเพราะชอบใจบ้างทำเพราะไม่ชอบใจบ้างแต่ก็เบียดเบียนตัวเองอยู่นั่นแหละถ้าเราโกรธมากๆเลยก็ทำลายบางคนนี่ประสาทกลับเลย สั่นทั้งตัวเลยพอเราโกรธ ไม่ใช่โกรธวันเดียวโกรธหลายวันไม่ใช่เกลียดวันเดียวเกลียดหลายวัน แล้วไม่ใช่แย่คนอื่นให้โกรธวันเดียวแย่คนอื่นให้โกรธหลายวันทำลายคนอื่นเรียกเบียดเบียนตนเองและคนอื่นนั้นไม่เป็นความสุขของมนุษย์ ตัวเราก็ไม่สุขคนอื่นก็ไม่สุข ถ้าเรามีธรรมที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นเนี่ย เราจะเป็นสุขคนอื่นก็จะเป็นสุขต้องทำใจอุเบกขาต้องรู้จักพรหมวิหารสี่เมตตาเกิดขึ้นในใจอยู่สม่ำเสมอ กรุณาคิดจะช่วยคนอื่นไม่คิดเอาเปรียบเขา ช่วยเขาแล้วก็ดีใจนับเป็นคะแนนตัวเองว่าได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วก็อุเบกขา เราเป็นคนไม่โกรธ รู้ว่า โกรธตัวเองก็ไม่เป็นสุข ทำใจให้โกรธก็ไม่เป็นสุข เมื่อเราไปโกรธคนอื่นก็ไม่เป็นสุขทำให้คนอื่นโกรธเราก็ไม่เป็นสุข
การปฏิบัติธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ไกลตัวเอง มันเป็นเรื่องของจิตใจ นะ จะทำได้ไม่ได้ไม่ใช่เอาคนอื่นมาวัดเรา การมาวัดเนี่ยเราต้อง ทำใจของเราให้เป็น เราดูตรงที่ว่าเรากระทบเนี่ยฮะ ใครว่าเราเนี่ย แล้วเราเฉยได้ เราทำใจเราได้เนี่ย นั่นแหละถือว่าหลักปฏิบัติ เช่นเราเฉยเนี่ยไม่หวั่นไหวได้เช่นเราใครว่าอะไรเราไม่โกรธ และเราก็ไม่ส่งใจที่ไปหาเรื่องราวใครเนี่ยคือใจของเราเนี่ย รู้จักควบคุมตัวเอง ไม่เป็นคน เจ้าอารมณ์ไม่ใช่เป็นคนทิฏฐิหนา ไม่เป็นคนที่ถือเนื้อถือตัวเกินไป คือมองหลักใจตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยเรียกว่า คนนั้นเท่านั้นที่จะมีธรรมะ คือไม่ใช่ว่าเราเข้าวัดมากแล้วเราจะได้ธรรมะมากนะ ไม่ใช่ว่าเราเข้าวัดน้อยจะได้ธรรมะน้อยนะโยมนะ การเข้าวัดมากเนี่ยถ้าเราละความโกรธไม่ได้หรือละความ วุ่นวายใจไม่ได้ก็เข้าวัดนานก็เหมือน สร้างอุปาทานสร้างตัวตนให้เรายึดว่าเราเป็นคนวัดมากเกินไป แต่ในที่จริงเรายังเข้าวัดไม่ได้ถึงอะไร เรายังเข้าวัดไม่ถึงอะไรเพราะเรายังขี้โกรธอยู่เงี้ย เรายังหาเรื่องหาราว ทะเลาะกับคนอื่นอยู่เงี้ย หรือใครว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้เขาอยู่ ยังจะเอาชนะเอาแพ้กันอยู่นะฮะไม่เข้าวัดอย่างนี้เนี่ยเข้าสักกี่ปีมันก็ไม่ได้อะไรโยม นะ แต่เข้าวัดไม่ใช่เป็นการวัดว่าเราเข้ามากกันน้อยมันเข้าใจเราหรือยัง ที่เรามานั่งปฏิบัติเนี่ยเราเข้าใจหัวใจเราหรือยังว่าเราเป็นคนอย่างไร เราเข้าใจหัวใจเราเป็นคนนิสัยอย่างไร จริตของเราเนี่ยมันมีอะไร เราเข้าใจตัวเองหรือยังว่าเราเนี่ยสงบได้แค่ไหน นะไม่ใช่มานั่งคอยให้อาจารย์ตัดสินให้เรา อาจารย์ชมเราว่าแม่โยมนี่บุญมากเลยอาจารย์นี่สงบมากแล้วเราก็เลยว่าฉันนี่อาจารย์ชมจะแล้วนะว่าฉันนี่เข้าวัดมากแล้วทำบุญมากแล้ว ได้สมาธิมากไม่ใช่อย่างนั้นโยม เข้าวัดนี่เราจะต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงอารมณ์แล้ว เอาอะไรมาทิ้งดีโยม อันในตัวเรานี่มีอะไรไม่ดีเอามาทิ้งดี มีอะไรมันไม่ดีบ้างมาทิ้งดี นะ ไม่จะมาต่อคนอื่นไป นะมีอะไรในใจเราที่ไม่ดีเนี่ยเข้าวัดแล้วก็อธิษฐานละอันนั้น เหมือนอย่างบางคนไปวัดพุทธทาสนะ เขามีบ่อทิ้งกิเลส บ่อทิ้งหมากทิ้งบุหรี่ การทิ้งเนี่ยมันไม่หนัก การไม่ทิ้งนี่คือหนัก เข้าไปวัดก็ไปทิ้งกันอย่างนั้นนะโยมนะ ไอ้นี่โยมละมาจากบ้าน ก็มาวัดมาวัดก็ต้องการจะได้สิ่งที่ดีคือ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็คือการได้ปัญญา ได้ความสงบก็ได้ปัญญาสองอย่างไม่พอแล้วนะ ได้ความสงบก็คือทำใจให้สงบ ก็เรียนรู้กรรมฐานเดินสงบนั่งสงบนอนสงบ กินสงบคิดนึกอะไรก็ไม่ให้ใจร้อน ให้ใจเย็น เย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นจนเหมือน มันไม่มีอะไร ร้อนแล้ว จนใจเย็น นั่งข้ามนิวรณ์ได้คือไม่หงุดหงิดแล้ว ไม่กระสับกระส่ายทุรนทุรายนั่งจนสบายนั่งกี่ชั่วโมงก็นั่งได้ นี่คือนั่งจนใจเย็นเป็นสมถะ ปัญญาในที่นี้คือรู้จักดับทุกข์ นะ อะไรละมันทุกข์โยม ดับทุกข์นี่มันมีสองมันมีทุกข์กายกับทุกข์ใจ ทุกข์ใจในเรื่องเยอะ ทุกข์ใจในเรื่องมากสารพัดที่จะทุกข์ รักก็เป็นทุกข์ โกรธก็เป็นทุกข์ ถ้ามันไม่พอดีมันเป็นทุกข์หมด รักมากเป็นทุกข์โกรธมากเป็นทุกข์ และมันเรื่องราวต่างๆที่มันจะทุกข์เนี่ยมันก็เข้ามา ทุกช่องทุกทวาร แต่ทุกข์ของกายเนี่ย ก็คือคนอดทน นะ คนที่อดทนได้เนี่ยจะแก้ทุกข์ของกายได้ พวกนี้ต้องฝึกสมาธิฝึกกรรมฐาน ถ้าไม่งั้นแก้ทุกข์ของกายไม่ได้อย่างเช่นโยมเคยเห็นคนจะตายไหม คนที่เข้าโรงพยาบาลญาติๆเราจะเข้าโรงพยาบาลจะตายนะนั่นถ้าเขามีสมาธินะมีขันตินะเขาจะดับทุกข์ของกายได้ เพราะเวทนามันมากเจ็บปวดมันมาก เขาต้องอดทนสูงสุดเลยโยมใครช่วยเขาไม่ได้เลย ครูบาอาจารย์จะช่วยได้ตอนนี้โยม ครูบาอาจารย์จะช่วยเราตอนเราเข้าวัดเนี่ยท่านสั่งสอนให้เราปฏิบัติเนี่ย พอเวลาถึงคับขันจริงๆเวลาเราไปนอนป่วยที่โรงพยาบาลแล้วนั่นต้องช่วยตัวเอง ต้องมันทรมาน เคยเดินได้เคยกินได้เคยนอนได้เคยทำอะไรได้ทุกอย่างมันทำไม่ได้ไปหมดเลย นั่นเราต้องมีขันติ อันนั้นเราต้องช่วยตัวเรา ต้องอดทนให้มากจน จิตเราเนี่ยอยู่เหนือความเจ็บปวด เจ็บก็ช่างมันมันขันธ์ห้าของมัน ภาวนาจนเหลือแต่ บริกรรมหรืออยู่แต่ลมหรืออยู่กับพุทโธหรืออยู่กับรู้แต่แค่รูปแค่นาม สักแต่ว่ารูปของมันแสดงอาการสักแต่ว่านามมันปรุงแต่ง พอถึงขั้นนี้แล้วนะเราจะช่วยตัวเองได้เพราะเรามีความอดทนสูง นะเป็นที่พึ่งของเราได้ ไอ้นั่งอย่างเงี้ยโยมอดทนได้ พอเมื่อโยมก็ขยับ แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆถึงขั้นตรีทูตจริงๆเนี่ย ต้องอดทนเหนืออันนี้ลอยหลายร้อยเท่าพันทวี ถ้าอดทนไม่ได้ความหลงก็ครอบงำความโกรธก็ครอบงำความโลภก็ครอบงำ แย่งเวทนามาแย่งกุศลเราหมดเลย กุศลที่ทำไว้เข้าไม่ถึง เพราะเราหลงซะแล้ว ลองอะขวนครางกระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะนั้นพวกเวทนาครอบงำโยม จิตไม่ผ่องใสไม่เบิกบานก็เรียกว่า ไม่ไปสวรรค์ซะแล้ว ไม่ไปนิพพานซะแล้วเพราะทำจิตอยู่เหนือเวทนาไม่ได้ อยู่เหนือความเจ็บปวดไม่ได้ อยู่เหนือความร้อนไม่ได้อยู่เหนือความหิวไม่ได้อยู่เหนือความกังวลไม่ได้ใจนี่คิดอยากจะกลับบ้านใจคิดถึงลูกคิดถึงหลาน ทุกทั้งกายทุกทั้งใจคนนี้รุ่มร้อนหมดเลยก็เรียกว่าสงบไม่เป็น คนที่ไม่เคยฝึกปฏิบัติเนี่ยจะทำใจยากโยม ไม่มีหลักไม่มีที่พึ่งเลย ยากที่สุดนะสำหรับพวกที่ไม่เข้าวัด ยากกับการที่จะแก้ใจตัวเอง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลามีทุกข์ อย่างเราเห็นทั่วๆไปนะโยม ที่ตอนดีๆเราก็สนุกสบายไม่มีปัญหาอะไรพอเกิดปัญหาอะไรที่ผิดหวังขึ้นมาเนี่ยรู้สึกเราจะทรมานตัวเองมาก บางคนนี่นะ ลูกไปเป็นอะไรหรือสามีไปเป็นอะไรภรรยาไปเป็นอะไรเพื่อนบ้านไปเป็นอะไร คนที่เรารักไปเป็นอะไรขึ้นมามากๆอ่ะโหใจเรา ร้อนเลยสงบไม่ได้หักห้ามไม่อยู่เลย เราจะเห็นเลยว่าใจเนี่ยเวลามีทุกข์แล้วห้ามไม่อยู่ มันจะดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่ายเศร้าโศกเสียใจ จากสิ่งที่เราผิดหวัง เนี่ยเราเจออย่างนั้นเราจึงจะเห็นว่าทุกข์จริงๆไม่มีใครช่วยเราเลย คนมีบุญก็โชคดีไปนะ คนมีบุญก็โชคดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรไม่มีทุกข์อะไร แต่บางคนมีกรรมบางคนเนี่ยโหมีแต่ทุกข์อย่างเดียวมีแต่ปัญหาอย่างเดียว หลุดจากปัญหานี้เจอปัญหานั้นหลุดจากปัญหานั้นเจอเป็นเปราะไปตลอดเวลาตลอดชีวิตไม่เคยว่าจะหมดปัญหา อาจารย์ก็แก้ให้ไม่ได้ก็ได้แต่เล่าอารมณ์ให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็ปล่อยวางนะโยมนะ มันแค่รูปแค่นามเท่านั้นแหละสักแต่รูปแต่นามมันเกิดแล้วมันก็ดับ แต่มันเกิดแล้วมันยังไม่ยอมดับมันยังปรุงอยู่ทั้งคืนทั้งวัน นี่เราต้องแก้เอาเอง อาจารย์บอกปุ๊บเราก็สบายใจแต่เรามันปรุงแล้วไม่ดับ เรามันยังโกรธอยู่ ยังผูกพันอยู่ เราต้องใช้ปัญญาโยมสมถะเนี่ยทำให้จิตเราเย็น ทำให้ฐานใจของเราเนี่ยมั่นคง ต่อศีลต่อสมาธิต่อการปฏิบัติ ทำให้เราพัฒนาตัวเองเนี่ย ดีกว่าเดิมเพราะเราได้รับรสความสงบเนี่ย จากการภาวนาเนี่ยได้รู้ได้เห็นอะไรต่างๆนานาที่เราจะได้รับ รู้สึกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจิตใจได้มากขึ้นก็เกิดปีติ ไม่เบื่อการนั่งไม่เบื่อการเดินไม่เบื่อการฟังธรรมไม่เบื่อการปฏิบัติ มันมีแต่ปีติมีแต่ความเบิกบานนี่เรียกว่าจิตมันมีอารมณ์ สมถะก็เรียกว่าเป็นยอดบุญ <coughs> ปัญญาเนี่ย ปัญญาในที่นี้ก็คือการให้หัดพิจารณา ให้หัดพิจารณาขันธ์ห้าตัวเอง คนไม่ค่อยอยากเรียน นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เราก็ลองหัดพิจารณามันกลับไปกลับมาทั้งวัน พอเราสงบแล้วก็หัดพิจารณาขันธ์ห้า รูป มีลักษณะอย่างใด มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง มีเนื้อมีเส้นเอ็นมีโครงกระดูกจะเคลื่อนไหวในรูปรูปเนี่ย มีหยาบ รูปภายนอกนี่หยาบ รูปภายในเนี่ยรูปอารมณ์เนี่ยรูปที่กระทบจากตาหูจมูกลิ้นกายใจที่สัมผัสเนี่ยอารมณ์ที่กระทบรูปภายในเนี่ยมันละเอียดเราจะต้องพิจารณาด้วยปัญญา แต่มันสัมผัสอยู่ภายใน และนี่เราก็พิจารณากองรูปเนี่ยมันเป็นทุกข์อย่างไร เป็นทุกข์มากนะรูปเนี่ยเป็นทุกข์มาก ทุกข์ทั้งเราตราบใดที่เรายังมีรูปนี่ก็มีทุกข์ ลองสิไม่มีทุกข์ยังไง คนเป็นมะเร็งก็สักคนเนี่ยทุกข์ทับตายเลย ยิ่งเป็นเอดส์สมัยนี้โหตายแน่กู เนี่ยทุกข์ของกองแห่งรูป เป็นโรครักษาไม่หายเนี่ยรูปมันเป็นทุกข์แหละ ถ้ารักษาหายก็ยังดีใจได้กลับบ้าน รักษาไม่หายเนี่ยรูปนี้ เราก็เสียดาย เพราะไม่อยากจากมันไป หรือคนที่เรารักเนี่ยเป็นญาติเป็นพี่น้องที่เรารักเมื่อเขาเป็นอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาจากเราไปรู้ว่าเขาจะตายเราก็ไม่อยากให้เขาตาย เพราะเราผูกพันในกองแห่งรูปนี้มานาน จึงกลายเป็นยึดติดว่าพวกเรา ยึดมั่นถือมั่นจนไม่อยากจะจากรูปนี้ไป ก็จิตนี่เนี่ยกองแห่งนามเนี่ยมันเป็นผู้รู้ผู้ไปยึดไปติด ทีนี้เราก็ต้องใช้ปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณา เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลา มันเป็นทุกข์อยู่ตลอด เมื่อพิจารณากองแห่งรูปเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาอยู่เรื่อยๆ ก็มันเสวยอารมณ์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ ไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวมันปรุงเดี๋ยวมันไม่ปรุง สังขารเนี่ยปรุงแล้วไม่ปรุงสังขารเนี่ยเป็นตัว จิตเจตสิกที่ปรุงในใจเรา ให้กระทำอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยให้เคลื่อนไหว ให้กระทำต่างๆนานาเนี่ยเป็นตัวจิตสังขารเคลื่อนไหวขยับไปขยับมาเนี่ย จิตสังขารมันปรุงแต่เราไม่รู้หรอก เวลามันจะไปนอนเนี่ย เวลาจะไปนอนเนี่ยเราก็ไม่รู้มันไอ้นั่นแหละจิตสังขารมันปรุงให้ไปนอน ง่วงนอนแล้วเนี่ยจิตสังขารปรุง ให้ทำดีก็ จิตเจตสิกสังขารมันก็ปรุงให้ทำดีทำบาปมันก็ปรุง มันมีหน้าที่ปรุงอย่างเดียวจิตภายในเนี่ยเจตสิก แต่เราไม่รู้ทันมันก็นึกว่าเราทำไปโดยอาการแต่หารู้ไหมมันมีตัวบงการอยู่ข้างใน มันละเอียดจนเราไม่มีปัญญาไปเห็น